คือแบบ ความรักความผูกพันเนาะดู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 แย่งยาวจากปากตาดูค่ะโอ้ยตาแย่งคืนตาแย่งคืน โอ้ยอ้วนโอ้กลับบ้านกันจ้า อยู่บ้านเราไปไหน ไปไหนนั่นอีนางไปไหนลูก อีนางไปไหนนั่น ไปไหนนั่น โอ้ร้องไปหาตาโอเคโอเคอ่าอ่าตามาก็โอ้
อาจจะเลือกใคร
อาจจะเลือกใครจะเลือกใคร
ตากับพี่บัวเอาจะเลือกใครเอา
ตาอยู่ฝั่งนี้พี่บัวอยู่ฝั่งนี้
เยอะเยอะเยอะ
ศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก จะเลือกใครคะ
เยอะเยอะกันได้เยอะ
จะไปอยู่กับใคร เอาให้เลือกก่อนเอาเอาเอา
เออบัว
เออพี่บัว โอ้น้องก่อนลูกโอ้น้องให้มาก่อนโอ้ยังไง
เออบัว
เออกลับมากลับมา โอ้ยน้องร้องไม่สนใจพี่บัวนะคะ
โอ้ยไม่เอ้ยเยอะเยอะเยอะละเยอะ
มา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 ให้ตากลับบ้านซะลูกมา เอา <laughs>
เออน่าเออเออ
โอ้ โอ้ย
เลยเลยเยอะเยอะเยอะมา
ลืมพี่บัวแล้วเหรอแล้วพี่บัวล่ะ
เยอะละเยอะเยอะ
ดูนะคะดูนะคะเราจะลองให้พี่บัวเดินหนีดูนะคะว่า ว่าเขาจะไปไหม ก็ไม่ได้สนใจเลยนะคะ เขาจะอยู่กับตา คือคือรักตามากนะคะเพราะว่าความรักความผูกพันตั้งแต่หย่านมแม่ก็มีตาอยู่ด้วยตลอด นะคะ คืออยู่ก็คือเหมือนตาคือคือเป็นทุกอย่างให้เขานะคะ
โต้หนักแกจี้เลย
เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งทุกอย่างให้เขาเลยดูค่ะ อ้าว
แค่ตะบัวยกมาคุย
แล้ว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 คือยังไงเนี่ย ฮะ ตาเขาจะกลับบ้านนี่นางกลับมาหาพี่บัวแล้วเยอะเยอะพี่บัวหนีเลยพี่บัว เอาแล้วค่ะดูค่ะไปหลบอยู่ฝั่งนู้นกลัวพ่อกลัวแม่มาจับนะคะ ให้ตาบังไว้ดูค่ะ
โอ้โห
ดูความเจ้าเล่ห์ของอ้วนนะคะ โอ้ยน้อง
เยอะเยอะเยอะละเยอะเยอะ
อ่ะ มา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 ให้ตามาส่งมา
เยอะ
เอา อ้ายมันก็มืดความหมายเลยล่ะเนาะ
เออจีเฮ้ยเออเดี๋ยวให้ตามมาส่งเดี๋ยวพาพี่บัวไป
เออเออโอเคโอเคโอเค
โอ้ยอยากให้ตามมาด้วยเอ้ย
โอเคให้ให้พี่บัวเดินก่อนก็ได้อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายถ่ายดูเลย
อ่ะ อยากให้ตามาส่งนะคะอยากอยู่กับคุณตา ความรักความผูกพันนะคะไม่ต้องบอกเลยแค่เขาเห็นคือวิ่งไปหาตาได้เลยนะคะ คือเห็นตาเนี่ยเขาจะจำได้เลยท่านใดที่ติดตาม เอ่อชมคลิปน้องบอกพลอยขี้ดื้อนะคะตั้งแต่ เริ่มต้นนะคะจะเห็นได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตลอดเวลาน้องพลอยอยู่กับคุณตาแสนดีมาตลอดนะคะ คุณตาแสนดีไม่ใช่ตาแท้ๆนะคะเป็นคุณตาบุญธรรมเนาะ แต่ว่าเขาก็เลี้ยงเขาก็ดูแลน้องพลอยมาตั้งแต่หย่านมแม่เลยนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีไม่ให้ขาดไม่ให้อะไรเลย นี่ก็ เขาก็เจอกันบ่อยๆนะคะ หลังจากที่น้องบ่อพลอยไม่ได้อยู่บ้านกับคุณตาแสนดีแล้วเนาะ
เอฟซีครับเอฟซีมาหา
นะคะ <laughs> หลายท่านสอบถามเข้ามาว่าอ่า
เอฟซีมาหาพ่อ
แม่นิกทำไม เอ่อ ไม่พาน้องพลอยไปหาคุณตาบ้าง คุณตาไปเดินออกกำลังกายตอนเช้าแล้วกลับมาตอนเย็นแบบนี้นะคะ เวลาก็จะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เนาะ เนาะค่ะ อืม
รับโก้ตัว
เออ โอ้โห อยู่กับตาแล้วไม่สนใจพ่อไม่สนใจแม่ ไม่สนใจใครเลยนะคะ ดูค่ะ ดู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 ไปแย่งหญ้าออกจากปากตา โอ้
เฮ้ย
โอ้ย เขาจะคือความรักความผูกพันนะคะ ดูค่ะ เอ้ย ปาปาปาหาพี่บัวเยอะเยอะเยอะอ่ะแม่พาหาพี่บัวดีกว่า ปาปาลูกปาไปไหม โอ้หันหน้าหนีเลยค่ะ ไม่ให้จับ <laughs> เออ สุดท้ายก็เลือกคุณตานะคะ เลือกคุณตา อยู่กับตาดูค่ะ
เหลือ
ก็คือดูค่ะ
อันจุกันซอฟไปเลยอ่ะ
คือแบบ ความรักความผูกพันเนาะ ดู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 แย่งยาวจากปากตาดูค่ะ โอ้ยตาแย่งคืน ตาแย่งคืน โอ้ยอ้วน โอ้ย เนาะ
มันก็ยังคาดว่าเมีย
มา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 ตามมาส่งมา ตามมาส่งมา มามา โอเค โอเค โอเค
ยิงอ่ะ
ต้อง เดี๋ยวระวังตาเหยียบเท้านะนั่นระวังนะ
ไปไปไปเยอะเยอะตามส่งลูกมามานี่เลย
เออ เฮ้ยหนอหน้อ
โอ ยเยอะเยอะ มาไป
ปาปาปาพ่อโอเขาด้วยพ่อ
เอา
เออ
เยอะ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 
<laughs> ไม่อยากไป ไม่อยากไป หนูอยากอยู่กับตาไง
เอ้ย เดี๋ยว
อืม โอ้ย
เดี๋ยว เออโอ้ยป้าป้าป้าโอ้ยขนาดพ่อมามาอ้อนยังไม่สนใจพ่อเลย
มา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  โอ้ย
ป้าป้าเออตามมาเลยป้าลูกเออ
นอ โอเคโอเค ต้องให้ตาเดินไปด้วยใช่ไหมอ่ะ
เอ
มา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 
อ
โอ้ย ระวัง ระวังตาเหยียบโดนเท้านะนั่น
อีเลย
ต้องให้ตาเดินมาส่ง ต้องให้ตาเดินมาส่ง เออ อ่ะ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 ไปไปไป โอ้ย นะคะ ไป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  พ่อจะได้รีบไปตัด เอ่อ ต้น ต้นไม้ต้นถ่อนให้เด็กๆนะคะ
บายบายตาก่อนบายบายตาอยู่
บ๊ายบายตาก่อน ตากลับบ้านแล้ว <laughs> อ้าว อย่าไปนะ อย่าไปนะ อย่าไป อย่าไป พ่อจับไปด้วย จับไปด้วย หยุดหยุดหยุด
เออเยอะ
โอ้ย ไอ้อ้วน ให้ตากลับบ้าน
เยอะ
โอ้ยเนาะ
ต้องให้ตาส่งถึงที่แล้วลูก โอ้ยอะไรมา
เอาเอา เอามาเร็ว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 
ป้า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 
เดี๋ยวอากาศร้อนด้วย เดี๋ยวตาจะหงุดหงิดมา โอ้ย
ป้าป้าป้าโอ้ยไอ้เด็กดื้อนี่มา
มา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 ให้ตาไปพักผ่อนก่อนลูก โอ้ยหน่ออย่าวิ่งตามตาอีกนะ โอเคไหม
เยอะ
โอ้ย ไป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 
พี่บัวหาพี่บัวก่อนไปขอโทษพี่บัวเลยทำอะไร
เออไปขอโทษพี่บัวเลย อุ้ยจะวิ่งไปหาพี่ถัง
ไปขอโทษพี่บัวก่อนเร็วมานี่เร็ว
อุ้ยจะไปหาพี่ถัง พี่ถังหายไปไหนเอื้อ
ไปทางหาย
เอื้อ พี่ถังหาย เอื้อ
ไปขอโทษพี่บัวเลยพี่บัวไม่รักแล้ว
เอื้อ พี่ถังหายไปไหน เอื้อ ใครทำร้ายพี่ถังงงนะคะ ถังหนูหายไปไหน
ไปขอโทษพี่บัวเลย
ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไปขอโทษพี่บัวก่อนเร็ว
<laughs> ขอโทษพี่บัวเลยอีนางทิ้งพี่บัวไปอยู่กับตาได้ยังไง
ขอโทษครับพี่บัวก่อนอ่ะน้องพ่อขอโทษพี่บัวก่อนพ่อขอโทษพี่บัวยังไงขอโทษครับเร็ว
อือ ขอโทษค่ะก่อน ขอโทษใครก่อน
ขอโทษก่อนพี่บัวขอโทษก่อนขอโทษค่ะ
เออขอโทษพี่บัว
ขอโทษไหมขอโทษสวยพี่บัวขอโทษ โอ้ยน้องโอ้ยคุณยายให้อภัยแล้วโอ้
โอ้กาขอโทษพี่บัว ขอโทษพี่บัว
เอ้
โอ
ย้
ยเนาะ
โอ้ย
<laughs> ดูพี่บัวเขากอดไว้นะคะ เขากอดไว้
เยอะเยอะเยอะ
ขอโทษก็เจ้าเล่ห์นิดนึงนะคะ ต้องขโมยสับปะรดพี่บัวไปกินด้วย
ป้าป้า ป้าป้าเยอะป้า
โอ้ ไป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  อืมไอหมูอ้วน <laughs> กลับบ้านเรา ยัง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 ไม่ค่อยอยากแบบ อยู่กับเสานะคะ ยังไม่ค่อยอยากอยู่กับที่พัก เพราะว่ายังยังงงว่า เออ ตาไปไหนอะ <laughs> ตาหนูไปไหนอะใครเอาตาหนูไปอะหืม ใครเอาคุณตาหนูไปลูก อ๋อ นี่ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ ก็จะอลหว่านประมาณนี้นะคะ แต่ละวัน แต่ถ้าเจอคุณตาที่ไหนเนี่ย เป็นอะต้องวิ่งไปที่นั้น โอ้โห มาถึงก็ทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะคะ ภารกิจส่วนตัวเลย วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนชนิดที่แบบว่าเดิน เขาเรียกอะไร เดินเดินเดินบนถนนอะ
มันมารถมาเลย
คือหมอ
นี่ต่างกันไงไงโอเค
เดินเดินเดินแบบ คือไอร้อนมันขึ้นมาจากพื้นถนนเลยอะค่ะ พี่ๆขาวันนี้ค่ะ ร้อนมากจริงๆนะคะ แบบเดินได้จริงๆนึง
ไอ้ไงยี่ ไอ้
เออก็จริงๆหนึ่ง
นี่จุก
อืม ท่านใดนะคะ มาเที่ยวช่วงนี้นะคะ แม่นิกฝากเลยพี่ๆอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เครื่องมือแบบ ซอสซิปิดนะคะน้อง เครื่องมือแบบเอ่อ กันความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเสื้อผ้าบางๆเนาะที่พอกันแดดกันอะไรได้นะคะ เสื้อกันหนาวแล้วก็เอ่อ พัดลมน้อยๆทุกอย่างนะคะ ผ้าเย็นอะไรต่างๆต้องต้องพร้อมนะคะ พี่ๆร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออากาศที่สุรินทร์เนี่ยร้อนก็คือร้อนจริงๆนะคะ ร้อนแบบ โอ้ ร้อนแบบร้อนสุดยอดนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ท่านใดอยากมาหาน้องบ่อพลอยอยากมาเล่นกับพี่บัวขาวนะคะ เอ่อมาไม่ถูกไม่เคยมานะคะ พี่ๆโทรหาหนูที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ โทรหาทางเบอร์โทรศัพท์ทักหาทางไลน์ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าตอบช้าหรือไม่ตอบอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยจะดับบ่อยมากๆเลยนะคะแม่นิกต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะเนาะโอเค เดี๋ยว วันนี้จะขออนุญาตเตรียมตัวไปตัดหญ้าตัดอ้อยให้เด็กๆก่อนนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ